ประมาณกิโลเอ้ยชามหนึ่ง มีส่วนผสม
ครึ่งโลครึ่งโล
ฮะครึ่งโล
ไอ ไอ้นั่นครึ่งโล
ปลาร้าเหรอปลาร้าครึ่งโลอ่ะ
ปลาร้าเออ อืม
ใช้หอมประมาณ7-8หัว
อืม
ใช้กระเทียมประมาณ3หัว
สาม อืม
ใช้ผิวมะกรูดประมาณ3-4ชิ้น
อืม
แล้วก็ตะไคร้ประมาณ3-4ต้น
อืม
แล้วก็มี
ข่า
มะขามเปียก
ข่าไม่ใส่อะ
แล้วก็ข่าประมาณ7-8แว่น
แล้วก็รากผักชี
รากผักชี
คั่ว
ทั้งหมดนี้เอาไปคั่วแล้วก็มาตำมาโขลก
อืมอืม
โขลกก็ระหว่างโขลกก็ผสมกับพริกป่น
อืม
ตามความเผ็ดเนาะประมาณสักครึ่งถ้วยได้ไหม
อืม ก็แล้วแต่ตัว
แล้วก็ใส่เอาปลาร้าไปสับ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 
เอามาโขลกป่น
แล้วก็เอาไปโขลกรวม
แล้วก็เอาลงไปผัด
เอาลงไปผัดเสร็จพอผัดเสร็จก็
ใส่ ใส่น้ำมะขามเปียก
ใส่น้ำมะขามเปียกน้ำปลา
น้ำปลา ชูรสหน่อย
ชูรสหน่อย
เออ
เอาขึ้นมาโรยด้วย
แล้วก็ชิม
ผักไอ้นั่นป่ะ
พอให้มันสุกก่อน สุกชิมได้รสดีแล้วปิดแก๊สเอาใบมะกรูดใส่ลงไปผัด
ก็ใส่ใบมะกรูดฝอยๆผัดลงไปจบ
อืมจบ
โอเคจบ สูตรทำน้ำพริกเผา แม่แปลง
พริกเผาก็ ไอ้กุ้งแห้งทอด
กุ้งแห้งทอดเอากุ้งแห้งไปทอดเหรอ
อืม
อ๋อ
แล้วก็หอมกระเทียมเจียว
ทำสักชามหนึ่งนี่หัวก็หอมกับกระเทียมประมาณเท่าไหร่
น้ำพริกเผาอ่ะ เนี่ยหอมหอมอย่างที่แม่หั่นไว้เมื่อเช้าอ่ะพอทำหน่อย
ก็ประมาณจานหนึ่งแต่ไม่ต้องพูน
อืม
สักประมาณ30หัวได้เนาะ
ไม่ถึง
20
อืม
20หัวกระเทียมอ่ะ
ประมาณสักสี่หัวหอมดี
อ๋อกระเทียมนิดเดียว
อืม
เน้นหัวหอม
อืม
มีอะไรอีก
ก็เจียวไง
เอาไปเจียว
เออ แล้วก็พริกทอด
พริกเอาไปทอดพริกอย่างที่เล็กทอดใส่ไอ้น้ำพริกเมื่อกี้นะ
อืมอืมเออพริกเม็ดใหญ่สิอย่างนี้เผ็ดไปหา
ทอด อ๋อพริกเม็ดใหญ่อ๋อ
อ่าแล้วก็มาปั่น
ปั่น
เออแล้วก็ไอ้พวกที่ทอดทอดไว้อะปั่นหมดนั่นน่ะ
ก็มีกุ้งแห้ง
เออแล้วกะปิด้วยทอด
กะปิทอด
อืม
กะปิใช้ประมาณเท่าไหร่2ช้อนได้ไหม
โอ้ยช้อนเดียวก็เอาไม่ไหวเยอะไปไม่ต้องถึงช้อน
โอเคช้อนเดียวไม่ต้องช้อน
มีกะปิกินแม่ที่บ้านมีเยอะ
มีนิดมีพอ
อืม
มีอะไรอีก
เอาไปตามโขลกปนกันแล้วก็เอาน้ำมันใส่ลงผัด
ผัด
ผัดไฟอ่อนๆนะ
อืม
แล้วก็เอามะขามเปียกน้ำตาล
น้ำตาลปี๊บใช่ไหม
อืมใส่ลงไป
อืม อืม
คนให้เหนียวค่อยๆไฟอ่อนๆ
อืม
แล้วก็ชิม
อืม
รสใส่น้ำปลาลงไป
อืม
แล้วก็ชิมรสเอาว่าขาดอะไรเกินอะไร
อืม
อืมให้มันแตกมัน
น้ำพริกเผามันมีแค่หอมกับกระเทียมกุ้งแห้งเองเหรอ
อืม
มันไม่มีพวกข่าตะไคร้ไม่มีเหรอ
ไม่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 
อ๋อเหรออ่า แค่นั้นอะ
อืม
โอเค
ถ้าพูดถึงจะเอาอร่อยสุดนะน้ำพริกเผานะ
อ่า อ่า
มีปลาเค็มอย่างที่ฉันบอกให้แกซื้ออะจะทำ
ปลาทูเหรอหรือปลาอินทรี
ปลา ปลา ปลาทูหรือปลาทู
ปลาทู
ปลาทูหอมอ่ะ
ปลาทูหอมเออเอามา
เอามาทอด
ทอดแล้วก็โขลกเต็มเหรอ
ถ้าแกทำหน่อยเดียวแกก็เอาตัวเดียว
แล้วก็โขลกผสมเหรอ
เอา ทอดสุกก็เอามาแกะเอาโขลกผสมไปในที่เรานั่นอ่ะ
อืมอืม
เอาลงไปผัดอ่ะโอ้ยอร่อยมาก
อืม อืมอืมอืมโอเค
มันจะไม่เลี่ยนไง
จ้ะ
มันจะหอมอร่อยคนกินจะติดใจว่าเอ๊ะมันทำไงวะ
อืมเดี๋ยวลองทำดู
คนจะกินจะไม่รู้
เมนู
เมนูอะไร
เมนูอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ ปลาเค็มผัด
อืม
อ่า ก็เอาปลาเค็มมา
ทอด
ทอด แล้วก็
แล้วก็
แกะเนื้อ
อืมบี้บี้
บีบีให้
ละเอียด
ละเอียด
แล้วก็ใส่ไข่ไปลูก
ใส่ไข่หนึ่งลูกคนคนคนปลาทูสักสามตัวเนาะ
อืม อืม
สามสี่ตัวไม่เกินนี้ แล้วก็เอา
อืม ตะไคร้ซอย
ตะไคร้เยอะๆ8-9ต้นไหม
อืมเกินไปห้าต้นก็พอ
อ่าห้าต้นห้าต้นแล้วก็
ไอ้หัวหอม
หัวหอมสัก10 หัวพอไหม
อืม
10 หัว แล้วก็พริกขี้หนูพริกแดงพริกขี้หนูแดง
อ่า แล้วก็ใบมะกรูดซอย
ใบมะกรูดซอย
ก็แค่นั้นนะ
ทีนี้ก็เอาตะไคร้กับหอมไปผัด
อืม
ผัดเสร็จก็เอาไอ้ปลาที่ยียีไว้ใส่ไข่ก่อนหนึ่งลูก แล้วก็เอาไปผัด
อืม
พอผัดเสร็จพอสุกเสร็จเรียบร้อย ก็
โรยใบมะกรูด
โรยใบมะกรูดปิดไฟ โอเค
ถ้าจะไปให้คนอื่นก็เติมชูรสนิดนึง
โอเคครับ
จะได้อร่อย
เมนู ก๋วยเตี๋ยวจานผัดปู
ไอ้ผัดครึ่งโลหรือโล ผัดครึ่งโล
ผัดครึ่งโลเท่าเนี้ยที่ผัดไทยมาเนี่ย
อืม อืม
อีกครึ่งโล
พริกเม็ดใหญ่
พริกเม็ดใหญ่
สักหกเม็ด
6 เม็ด
อ่า
หอม
หอมสักสามหัว
สามหัวสามหัวนี่หอมไทยหรือหอมแขก
หอมไทยเลยหอมแขกหอมไทยก็ใส่ไปเถอะ
โอเค แต่หอมแขกมันเม็ดใหญ่กว่าไง
อืมแต่แม่มันไม่หอมไงก็ใส่แค่นั้นแหละ
อืม ไม่ได้ อ่า
แล้วกระเทียมสักหัวหนึ่ง
อ่า กระเทียมหัวหนึ่ง
อืมแต่นั้นอ่ะ
อืม
เอามาไปผัด
อืม
ผัดให้ น้ำมันออกแดงแล้วก็ใส่มะขามเปียกใส่น้ำตาลใส่น้ำปลา
อืม
ใส่น้ำเติมหน่อย
อืม อืม
ก็ชิมรสดีแล้วก็เอ๋ก๋วยเตี๋ยว
รสนี่มันต้องเป็นไงอะไรนำ
รสเนี่ยก็
หวานเค็มเปรี้ยวหวานเปรี้ยวเค็ม
หวานเปรี้ยวเค็มอืม
หวานเปรี้ยวเค็ม เผ็ดปลาแรมปลาแรม
อ่ะ อืม แต่ต้องให้รสจัดหน่อยนะ
รสจัด
เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่ถั่วงอกอะไรพวกนี้
อืมโอเคอันนี้คือน้ำมันนะ
อืมเดี๋ยวแช่น้ำเขาลงไปผัด
อืมเดี๋ยวแช่น้ำโอ้เดี๋ยวนี้เขาใช้เส้นสดนิ่มดี
อืม
อ่าเอาไปผัด แล้วก็พอมันกินน้ำเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ถั่วงอก
อืม
เครื่อง แกมก็เป็นไข่เจียวซอย
แต่พูดถึงว่านะ
ไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวจันเนี่ยถ้าเราใส่ถั่วงอกแล้วต้องกินเลยถ้าเก็บไว้ก็ไม่อร่อย
อ๋อ ไม่อร่อยอ่ะ
ถ้าเราไม่ใส่เรามากิน
กินสด
นอกจะอร่อยกว่า
กินสดโอเคถั่วงอกสดแล้วก็แตงกวาซอยซอยปอกเปลือกซอยซอยเนาะ
ต้นกุ้ยช่าย
ต้นกุ้ยช่ายแล้วก็ไข่เจียวหั่นฝอยๆเนาะ
อืม อืม
โอเค อ๋อตอนผัดก็ใส่กุ้งหรือปูลงไป
ถ้ามี ได้งั้นนะหมูหมาอะไรก็
หมูเหมอ
แต่ถ้าหากว่าเราจะกินอร่อยหัวปีก็อร่อย
อ๋อใส่หัวปีกินแก้มกับหัวปีโอเคนี่เมนูน้ำก๋วยเตี๋ยวผงเลียง
อืม
เริ่มต้น ข่า ตะไคร้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด เล่วหอมถ้ามี
แล้วก็โป๊ยกั๊ก
โป๊ยกั๊ก กับไอ้
รากผักชี
รากผักช
กระเทียมดอง
ี กระเทียมดอง
สับปะรด
สับปะรด เดี๋ยวก่อนนะมีอะไรอีกวะ
ไม่ใส่สับปะรดไม่อร่อยอะเดี๋ยวนี้สับปะรดก็หายาก
กระเทียมกระเทียม กระเทียมพริกไทยด้วยนะ
ก็ใส่
กระเทียมพริกไทยแล้วก็ไอ้ โป๊ยกั๊กแล้วมันมีอะไรอีกอย่างคล้ายๆกับโป๊ยกั๊กอะที่มันทำอยู่ด้วยกันเป็นผงพะโล้อะ
ก็นั่นแหละไอ้ไม้กระดอกไง
ไอ้ไม้หอม ไม้หอม
ไม้กระดอกก็เรียกเครื่องโป๊ยกั๊ก
อ๋อโอเคแล้วก็ ทั้งหมดนี้เอาไปใส่น้ำ
คั่วก่อนนะไอ้เครื่องโป๊ยกั๊กอะคั่วแล้วเอามาโขลก
คั่ว อ๋อเลยเอาไปย่างอ่ะ
ย่างก็ได้
โอเคย่างแล้วก็ใส่ไปเครื่องทั้งหมดใส่ไปเอาโครงไก่สักหนึ่งตัวหรือโครงหมูสัก ชิ้นใหญ่ๆ
กิโลครึ่งโลอะไรก็ใส่ไปเถอะ
โลครึ่งโลแล้วก็เคี่ยวใส่หอมไอ้อะไรนะเฮ้ย มันขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน ลงมาเลย แล้วก็ ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลอ้อย
ซีอิ๊วดำหน่อย
ซีอิ๊วดำนิดนึง แล้วก็ใส่
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำอ้อยแต่ปี๊บได้งั้นนะ
น้ำตาลอ้อยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็ อ๋อใส่รากไอ้นั่นด้วย ใส่รากผักชีฝรั่ง
อืม
เล็กใส่ด้วยอ่ะใส่ปะ
มันหอม
เล็กว่ามันหอมดีเล็กใส่ไปด้วย
อืม
อ่ะ แค่นี้ปะ
อืม
เกลือหน่อยนึง
ก็ใส่แล้วต้องใส่เกลือต้องใส่อยู่แล้ว
เกลือหน่อยนึง แล้วก็ ทีนี้พอตอนนั่นปุ๊บ ลวกเส้นลวกถั่วงอกแล้วก็ใช้ โรยแทนที่จะเป็นผักชีก็เป็น ผักชีฝรั่ง แล้วก็เอาหมูลงไปต้มตอนน้ำซุปไปต้มเป็นก้อนแล้วมาหั่นอร่อยไม่ต้องลวก
อืม
เป็นชิ้นๆจบอร่อยเมนู ข้าวต้มมัดใต้
ก็ข้าวเหนียวล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ไว้คืนหนึ่ง
ข้าวเหนียวล้าง แช่คืนหนึ่ง
แล้วก็ไอ้ถั่วเหลือถั่วอะไรก็เรียก
ถั่วเขียวผ่าซีก
อืม ก็เหมือนกันล้างสะอาดแต่แช่ไว้คืนหนึ่งอืม
แช่ไว้ มาถึงก็ส่งล้างอีกรอบหนึ่ง
อ่า
แล้วไง
แล้วก็เอาพริกไทย
พริกไทย
กระเทียมรากผักชี
กระเทียมรากผักชี
ตำแล้วเอามาข้าวกับหมูอะ
หม
สามชัู้น
สามชั้น
อ่า
สันคอหมู
ได้งั้นนะ
ให้มันนิ่มๆ
มาออกมันๆหน่อยดี
มันมานิดนึง
ข้าวแต่ก็
หมัก
แล้วก็เอามาใส่ ไอ้นี่ไอ้น้ำมันหอย
ถั่ว อ๋อใส่น้ำมันหอย
เออ หัวหอมซอย
หัวหอมซอย
อืม
ไปในไหน
ในหมูแหละ
เหรอหัวหอมแดงอะนะ
อืม อืม
อ๋อสดๆอะนะ
เออ
อ๋อ
แล้วก็มาข้าวข้าวข้าวปนกันใส่เกลือหน่อย
เดี๋ยวนะหัวหอมใส่เยอะไหมถ้าใช้หมูครึ่งโล
หมูครึ่งโลหัวหอมประมาณเจ็ดหัว
อ๋อหมูครึ่งโลนี่ข้าวเหนียวประมาณโลนึงได้ไหม
โลฝ่า
เหรออ๋อ
อืม โลครึ่ง
อ๋ออ่ะ แล้วก็ถั่วครึ่งโลได้ไหม
ถั่วก็ถุงหนึ่งแหละ
อ๋อถุงหนึ่งก็โลหนึ่งเอ๊ะถุงหนึ่งมันครึ่งโลปะเออครึ่งโลแล้วอะไรอีก
ครึ่งโลมั้ง ก็แค่นั้นนะไม่มีอะไรละ
ก็หมักไว้นานไหม
ก็มาจะทำ ช้าช้า
สัก2 ชั่วโมง
ไม่ต้องหมักอะข้าวๆก็ห่อได้เลยอืม
อ๋อ แล้วก็เอาใบตองมาก็เอาข้าวเหนียวใส่เอาถั่วใส่เอานี่วางตรงกลาง
อืม
พับมัดให้สวยมัดไม่สวยก็แบนๆทั้งหัวมันกินได้อร่อย
น้ำเข้าสิ น้ำเข้าอะสิ
อามข้าวโอเคมัดให้ดี
มัดให้แข็งเออ
ใช้ตอกไม่ได้ใช้เชือกฟางแทนโอเค อร่อยเมนู ข้าวต้มมัดใต้ถ้าเหลือ ทำไง เอาไปทำอะไรกินตอนเช้า
ก็ทอดเลยค่ะ
เอาไปทอดให้กรอบอร่อยมาก
แล้วทอดได้เหมือนจะ
ต้องทอดไฟไงนะ
ไหวหน่อยหน่อย
ไฟอ่อนๆ
จ้า
นานไหม
แล้วแต่มือดูเรื่อง
ให้มันเหลืองเหรอ
จ้า
ไอจูนทอดอะไรก็ไม่เหลืองสักที <laughs> โอเคจบอร่อย น้ำพริกมะขาม เอามะขามอ่อนมาขูดขูดฮะ
ล้างให้สะอาด กูจะล้างให้สะอาด
ขูดแล้วล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปตำใส่เกลือนิดนึงมันจะได้ไม่ดำ
ใส่เกลือนิดนึง อืม
แล้วก็มาเตรียม น้ำพริกก็มีพริกขี้หนูสวน กระเทียม กะปิถ้าดีก็ห่อใบตองย่างเข้าเตาอบสักนิดนึง
เราต้องผัดอยู่แล้ว
อ๋อโอเคงั้นไม่ต้อง แล้วก็ กุ้งแห้งปั่น
อืม หมูสับ
หมูสับ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ เนาะ
อืม
ทีนี้ขั้นตอนการทำ ตำกระเทียมพริก แล้วก็ กะปิ แล้วก็เอามะขามอ่อนที่ตำไว้เมื่อกี้นี้มาตำแล้วใส่กุ้งแห้ง ปรุงรสเหมือนน้ำพริกกะปิก็คือบีบมะนาว
หวานเปรี้ยว
หวานเปรี้ยวใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เอาไปผัดใช่ไหม
อืม
ผัดก็ใส่หมูสับ
ผัดหมูสุกก่อน
ผัดหมูให้สุกก่อนแล้วเอาน้ำพริกเทลงไปแล้วก็ผัด
อืม
เมื่อเสร็จแล้วโรยอะไรปะ ไม่ต้อง
อืม
กินได้เลยอร่อยจบ